เอานะหนึ่งสองสามรายการโนเกีย โนเกีย
ร้องเล่นเต้นยกบ้านเลยมาทั้งบ้านเลย
โนเกียครับ
ร้องเล่นเต้นยกครัว
พร้อมกันพร้อมกันนะหนึ่งอ่ะ
พบกับรายการร้องเล่นเต้นยกบ้านครับมากันทั้งบ้านเลยนะครับ
ครัวดิครัวครัวดิเอาใหม่
ครัวไม่ได้แล้วครับยกบ้านเลยดีกว่าเข้ามากันทั้งบ้านเลย
ทำไมอ่ะ เอาเลยอ่ะยกบ้านก็ได้อ่ะพร้อมหนึ่งสองสาม
ร้องเล่นเต้นยกบ้าน
ยกครัวดิ
ร้องเล่นเต้นยกครัว สำหรับหนูไม่ได้ท่าแบบนี้ครับร้องเล่นเต้นยกครัว
ท่าไหน ดูท่าดูท่านี้ดูท่านี้ดูท่านี้
เต้นยกไข่
เอา
ร้องเล่นเต้นเตะไข่
อ่ะพบกับรายการโนเกีย พบกับรายการ
เต้นยกไข่
ครัว
ขอครัว
นี่ อัดเทปอยู่อัดเทปอยู่
ร้อง
โอ้โห ไม่ได้พอแล้ว
อะไร
นี่เห็นไหมนี่เขาซ้อมนี่เห็นไหมนี่ ไหนเอาใหม่ที่ท่าไหน ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม
บ้าปะเนี่ย ครับคุณแม่
ไหนไหนคนดู ว้าว คุณดูคุณเคยดูสิลอง เชียร์คนดูดิ เชียร์คนดูดิเชียร์คนดูดิ
เทคอนโด
เชียร์คนดู
เทคอนโด
พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับนี่
ไม่พร้อม
ถาม
มาดิมาดิ มาดิ มาดิ
ไปเก็บมา
ไม่ปลาแล้วกระทืบด้วยไปนี้กระทืบ
ขยี้ด้วยขยี้ด้วยขยี้ด้วยอย่าลืมขยี้ ปลาขยี้
เอามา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 
สร้างประตูแล้ว
อะไรเนี่ยมาแอบจับมือเขา
อะไรตัวแค่
พี่เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
รู้ได้ไง
รู้ได้ไงรู้ได้ไงว่าพี่เป็นผู้หญิง
รู้ไปงั้นแหละ
รู้ไปงั้น
คนนี้สวยไหมคนนี้สวยไหม
โนเกียชอบผู้หญิงผมทองเหรอครับ
มีคนหนึ่งที่ไม่สวยอ่ะ
คนไหนอ่ะ
คนไหน
ชี้แล้วชี้ชี้
คนไหนคนไหนคนไหนไม่สวยชี้
คนไหนไม่สวย
คนที่นั่งข้างคนเสื้อสีขาวอ่ะ
เสื้อสีขาว
เสื้อสีดำอ่ะไม่สวย
คนไหนชี้ดิ
คนไหนชี้
ไหนชี้ดิ
คนหนึ่งที่ไม่สวยอ่ะ แล้วไม่ชอบด้วย
ไม่ชอบเหรอ
แล้วชอบคนไหนชอบคนไหน ชอบคนไหนชอบคนไหน
แบะ
ชอบคนไหน
ปิ
คนนี้เหรอ คนนี้
ถามชื่อพี่เขายังถามชื่อพี่เขายังถามชื่อพี่เขา
ไม่บอก
ถามยังถามยัง
ถามชื่อพี่เขา
ถามซิถามซิถามซิ
เอามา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  ทำดีๆทำดีๆทำดีๆ พี่ก็ชื่ออะไร พี่ก็ชื่ออะไร
ไม่บอก ปิดไหม
<laughs> อ่านไม่ออกหรอกเปิดไว้ก็อ่านไม่ออก
โค้ชเจนจี้
เขาจำเอา
จัดเก้าเหรอ
ไหนน้องลิเกจีบสาวดิเกียร์
แล้วผมจะพาไปดูคนที่ไม่เข้ารอบนะครับ
ที่เข้าดิ
ไม่เข้า ไม่เข้ากันทั้งทีมเลย
ไหนไหนมาพาไปดูดิ จำหน้าเขาได้ไหม
แอนจำไม่ได้
มาดูเลยมาดูเลยเร็ว
จำไม่ได้ เร็ว
คือวงกลม <laughs> นี่คือผู้ที่เข้ารอบนะครับ6 ทีม ดูที่ว่าใครจะได้ไปเหลือ6บ้าง
ป.3 ป.4 ป.5 โอ้
ทำตาขาวตาขาวตาขาว ว้า
คนที่มัน ควันเหลืองที่สุด
เอาถ่ายภาพนิ่งก่อนนะคะยิ้มมาค่ะเป๊ปซี่
เดี๋ยวพาไปดู ที่ยีฟันนี่ยีฟันนี่ ยีฟัน
ระดับโลก
มันยังมันจะตกแล้ว
ถ่ายรูปพี่อาร์นะคะเอาทุกคนมาทางเวทีจ้า
พวกเราก็จะกำลังจะซ้อมกันนะครับ
ซ้อมอะไรครับ
ซ้อมละครชาตรีเฮ้
เหรอแล้วใครเล่นเป็นใครบ้างเนี่ยโนเกียเล่นเป็นใคร
หนูเป็นพระราชานก
อันนี้คืออะไรคะขอดูหน่อยค่ะ
เจ้าชายโนเกียนะครับ
กล้อง พูดยังไงต้องเจรจาภาษาเป็นแขกก่อนหรือ
ไม่ครับ
พูดกลางธรรมดา เราลิเกไหม
หนูชื่อเจ้าชายโนเกียครับอยู่แคว้นอุรุตามะนี่ครับ
นี่เป็นใครนี่เป็นใคร
ชื่อเจ้าชายเล
เจ้า ก็แย่แล้วเจ้าชายดีเจ
เจ้าชาย
อ่า
แห่งเมือง
ดินแดน
แห่งดินแดน
ดินแดนอะไรดินแดนอะไร
แห่งดินแดนยูโทเปีย
โอ
คนนี้นางเอกครับ
้
นั่นเอง
ไม่เป็นใครครับ
เป็นเจ้าหญิงเจสซี่ค่ะ
ฮะเจ้าหญิงเจสซี่แห่งแคว้น
เจ้าหญิงเจสซี่ ไม่มีแควน
<laughs>
เลยอยู่ไม่ได้
อันนี้ครับเจ้าชายเลโอ
โอ
แห่งแค้ว้นอุตรดิตถ์
จะ
อุตรดิตถ์ฮะ
แห่งแคว้น
ใช่ที่ไหนล่ะแห่งแคว้นแ
แคว้นอะไร
กาลิล่า
ข่งกรีล่า
โอ้ไหน ลองเล่นคร่าวๆดูสิ
ไม่มีครับ
บทคร่าวๆเล่นไง
พลัง
คือ
ขึ้นเตา
โอ้
โดยเธอมีใจให้บางทีก็ไม่ใช่
ต้อง มาสู้กันป่ะหรือว่าต้องมาด้วยกัน
มั่วแล้ว
ต้องครับ
มาสู้เพื่ออะไรอ่ะ
มันจะแบบอย่างเงี้ยครับก็
แย่งคุณหญิงครับ
แย่งผู้หญิงเนี่ยแล้วก็แบบพวกเราก็จะมาชนกันพวกเราก็จะร้องเย้ย
เฮ้ยน้องเขา อันนั้นมันก่อนนั้น
เอาละงงแล้ว
พิษเรามั่วแล้ว
แย่งผู้หญิงคนไหน
อะ
แย่งคนไหน
คนเมื่อกี้ครับเจ้าหญิงเจสซี่
คนเมื่อกี้คุณแม่เหรอ
มันจะไม่ได้แย่งครับมันก็จะเป็นเหมือนคนนี้ครับคนนี้ครับ
เอาไปแก เฮ้ยกลับทำไม
แย่งคนเนี้ย
มันจะไม่เหมือนแย่งผู้หญิงครับแล้ว มันจะเหมือนทางแบบ
สนุกสนุก
สนุกสนุกอะครับมันก็จะเหมือนแบบพวก
อ๋อ
เหมือน
ปลาทู
ไม่ใช่ มันก็จะเหมือนแบบ จะผู้หญิงคนนี้เป็นของข้านะ
ใช่ปลาทูน่า
อ๋อ
ต้องไปกับข้า
ไม่เขาตัวสูงขนาดนี้โนเกียเงยหน้าคุยกับเจ้าหญิงนี่ไหนดิ
มา
ใช่
ไหนเงยหน้า
เหมือนหน้ากากเหมือนหน้ากากปะ
เราสีเขียวเหมือนกันเราสีเขียวเหมือนกัน
เหมือนหน้ากากว่า
ไม่เหมือน เออ
เหมือนหน้ากากอะ
ตื่นหรือยังเนี่ยเจ้าชายตรงเนี้ย
ครับก็
ตื่นยังตื่นหรือยัง
รู้สึกดีครับ
ยังครับณเวลาตอนนี้นะคะตี
ยังไม่ตื่น
3กว่าๆค่ะอายางเนาะยาง
ยัง
ตอนนี้เวลานะครับตี 5 กว่าๆตอนนี้เวลา
ยัง นู่นเวลาอยู่นู่น
ตอนนี้เวลา
11 โมงกว่าๆ
14 ทุ่ม
ขั้นแรกนะครับเรามีขวดน้ำมา ยกอย่างนี้แล้วก็กินครับ
อันนั้นน้ำเหรอนะ เฮ้ย
เอาเมาเมาเมา
มีกรเมาไหม ลิเกมีไหม
เมาไม่ได้ไม่ได้ ยืนตะคึกเลย
เคยเล่นละครไหม
ที่ลิเกครับนี่
เคยเล่นละครไหม
จับไปแล้วเอ้ย
ไม่ใช่ครับ อย่าเพิ่งครับ
ครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วจอดำอีกแล้ว
ขอถ่ายบ้าง
ถือดี
ถ่ายยังไง
ครับ
ถือดีถือดีถือดี
อะคะ ถ่ายด้วย
ถือดี
อย่า ตอนนี้ผมก็
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อน
พวกเราเป็นคนครับ
เราเป็นอดีตแชมป์เปล่า
ขอถ่ายรูปหน่อย
ไม่เดี๋ยวก่อนอันนี้เป็นวิดีโออยู่เดี๋ยวเปลี่ยนโหมดโหมด
มาเฮ้
ได้ทำไมไม่ฝึกอ่ะ
เปลี่ยนโหมด โหเป็นยังไง หมดสภาพ
พักผ่อนสายตา ธรรมชาติของเด็ก
ทั้งวันนะวันนี้ทั้งวันเลยนะเช้า
ทั้งวันครับทั้งวัน
แค่นี้ก็เก่งแล้ว
สุดยอดแล้ว